เมนูวันนี้ขอนำเสนอ ราดหน้าหมูหมักใส่ผักคะน้า สดๆจากร้านเอเชีย สวัสดีค่ะเข้าครัวกับนิดวันนี้นิดจะทำราดหน้าหมูหมัก แต่ว่านิดยังไม่ได้หมักหมูนะคะ เดี๋ยวนิดพาทำเนาะ อันนี้เป็นคอหมูแช่แข็งนี่เราออกมานิดลืมนะคะนิดเพิ่งออกมาเมื่อเช้านี้แล้วก็เอาใส่เวฟห้าสิบองศานานเจ็ดนาที ก็จะมีส่วนที่สุกอยู่นิดหน่อยนะ ด้านล่างสุดเป็นหมูสามชั้นสองชิ้น เพราะว่าเป็นหมูเก่านะคะ นิดเอามาทำแกงเขียวหวานเมื่อวานนี้ เอ่อ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยนิดจะต้องเอาใส่ตู้เย็นนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้กินแน่ๆนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นหมูที่เหลือนะ เป็นหมูแช่แข็งช่วงกลางๆเนี่ยยังแข็งอยู่นะคะ นี่จะใส่ตู้เย็น เดี๋ยวต้องคิดเมนูนะว่าจะทำอะไรกินดี เพราะว่าชิ้นใหญ่มาก มาค่ะ ทีนี้ก็มาลงมือทำกันเลย อย่างที่นิดบอกว่านิดแกงเขียวหวาน นิดใส่พริกแกงแดงกับพริกแกงเขียวผสมกันนะคะ เพราะว่านิดชอบแบบเผ็ดๆ นิดใส่หน่อไม้หนึ่งขวด มะเขือกรอบ มะเขือพวง แล้วก็เห็ดดำหนึ่งห่อ นิดใส่ลูกชิ้นด้วยนะ ลูกชิ้นปลาหนึ่งถุงนะคะ เผ็ดสะใจแล้วก็เข้มข้นด้วย ส่วนนี้เป็นคะน้านี่หั่นเสร็จเรียบร้อย นี่ขนาดแค่สองวันนะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ แต่ว่าถือว่าใช้ได้นะ นิดไม่ทิ้งนะคะ เสียดาย เขาไม่ได้ขมนะ ถึงแม้ว่าจะเหลืองนิดหน่อยนะคะ ส่วนนี้เป็นแป้งมันกับแป้งข้าวโพดผสมกันนะ เดี๋ยวนี้เติมน้ำก็คนๆๆให้เข้ากันก็ใช้ได้นะคะ เตรียมเอาไว้ก่อนเนาะ จะได้ไม่เร่งรีบนะคะ ช่วงเย็นของเรา ทีนี้ก็มาทำการหมักหมูกัน นี่จะใส่แป้งมันประมาณสองช้อน อันนี้จะเป็นช้อนที่ตวงนมผงนะคะ ตั้งแต่น้องฟิโอน่าน้องซาร่าเด็กๆก็เก็บเอาไว้ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาว โรยให้ทั่วๆ ซีอิ๊วดำนิดหน่อย ตามด้วยน้ำมันหอย ก็เหมือนกันนะ โรยให้ทั่วๆ นิดไม่ใส่ไข่นะคะ เพราะว่าโนแมนเขาไม่ชอบ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย ประมาณนี้ ทีนี้เราก็คนให้เข้ากัน พอคนส่วนผสมให้เข้ากันนี้ก็จะใส่ตู้เย็นไว้ แล้วรอมื้อเย็นก็ค่อยเอาออกมาทำ เขาก็จะได้เข้าเนื้อกัน หมูหมักก็จะได้นิ่ม โนแมนเขาไม่ชอบกินราดหน้าใส่ไข่ นิดก็เลยไม่ใส่นะคะ ปกตินิดชอบมากเลยนะ เพราะว่าตัวน้ำซุปเขาก็จะเข้มข้น จากที่เห็นนี่ก็โอเคแล้วนะ น้ำตาลทรายไม่ค่อยละลายเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำเองกินเอง ชิมรสตามชอบ เรียบร้อย นิดเปิดเตาแล้วนะ ทีนี้ก็จะใส่น้ำมันกระเทียมเจียว แม่นิดทำมาให้ นิดจะผัดเส้นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทำตัวน้ำซอส น้ำมันร้อนเราก็ใส่เส้นใหญ่ลงไปผัด นี่เป็นน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องเอาใส่ เส้นจะได้สุกเร็วๆ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำตัวนี้เขาไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะคะ ใส่เยอะก็ไม่เป็นไร แล้วก็ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปให้ทั่วๆ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดเส้นใหญ่จะใช้เวลานานนิดนึงนะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เติมน้ำลงไปเลย ประมาณเท่านี้ก่อน เส้นจะได้เปื่อยแล้วก็นุ่ม นี่เป็นหมูหมักนะ นี่เราออกจากตู้เย็น เตรียมเดี๋ยวผัดซอสเลย นี่ก็เป็นถ้วย สี่คนเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องซาร่าจะกินด้วยหรือเปล่านะ หรือว่าจะกินแต่เส้นกับน้ำซอส หรือไม่ก็กินข้าวกับบรอกโคลี นี่มีข้าวเย็นเหลืออยู่นะคะ บรอกโคลีอยู่ในตู้เย็น นี่ผัดน้ำมันหอยนะ ให้เด็กๆไม่ได้ใส่หมูนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำตาลทรายนิดนึง โอเค ตัดหวาน แล้วก็เติมน้ำอีกนิดนึง เริ่มแห้งแล้ว ทีนี้น่าจะโอเคนะ ต้องลองผัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเส้นเขาก็จะซึมซับตัวน้ำอ่ะเนาะ นี่เตรียมกระปุกเอาไว้นะคะ อันนี้จะเป็นกระปุกเก็บความร้อนด้วย เอ่อ ไม่แน่ใจว่าโนมันจะมีเวลาขึ้นมากินตอนไหนนะ ก็จะใส่ในนี้ไว้ก่อนนะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ แล้วก็มีฝาปิดตรงนี้ เส้นใกล้เสร็จแล้ว โอเคนะ เอาใส่กระปุกได้เลย ไม่ต้องล้างกระทะนะ นี่จะผัดหมูต่อเลย ใส่กระมัง ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ตัวหมูสามชั้นก็มีมันอยู่แล้ว อีกอย่างนี้ใช้น้ำมันตอนผัดก็จะมีน้ำมันติดก้นกระทะอยู่แล้วนะคะ ยังไงเขาก็ไม่ติดกระทะนะ ผัดไปจนกว่าหมูจะสุกเลยนะคะ แล้วค่อยปรุง เครื่องปรุงก็จะมีซอสเต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ผงซุป รสดีนั่นเอง นิดหรี่ไฟนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวไฟจะแรงเกิน ทีนี้ก็เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ แป้งกับน้ำ ต้องคอยคนให้เข้ากันไม่งั้นเขาตกตะกอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้วลูก วันนี้นี่ทำคลิปทั้งวันเลยนะ
Was machst du denn hier?
Was?
Was machst du hier?
มามาจะมาราดหน้าลูก mit gebraten Nudeln ใช่ไหม แล้วก็ใส่ผักคะน้า
Ich
วันนี้อากาศเย็นนะคะ เพราะวันนี้เปิดหน้าต่าง เปิดตู้เย็นอีกแล้วจะกินอะไรลูกหืม Zusammen Abendessen. Oder willst du Reis mit Brokkoli?
Reis mit Brokkoli.
Ja? Willst du keine ราดหน้า
Nein,
โอ้น้องซาร่าไม่อยากกินราดหน้า จะกินผัดบรอกโคลีใส่กับข้าวนะ
Ja,
โอเคลูก เดี๋ยวเตรียมให้น้องซาร่า นี่เป็นผัดบรอกโคลีที่นิดแช่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็เส้นขนมจีน ใส่ด้วยกันแบบนี้ เดี๋ยวอุ่นให้น้องซาร่ากินตอนเที่ยง นั่งกินพร้อมกัน ตักออกมาแล้วก็เดี๋ยวเวฟนะคะ ง่ายดี เวลาผัดนี่ชอบใส่ตัวซอสเยอะๆ น้องซาร่าเขาชอบกินแบบน้ำๆอ่ะเนาะ ราดข้าว ก็ประมาณนี้ นี่ก็เป็นมื้อวันต่อไปนะคะ วันพรุ่งนี้ของเรา ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นเดี๋ยวเขาจะเสียนะ นี่ก็เลยจะต้องเอาใส่ตู้เย็นนะคะ ยิ่งแกงเขียวหวานเนี่ยเป็นกะทิ ถ้าไม่อุ่นร้อนๆให้เดือดเดี๋ยวเสียแน่นอน ก็เลย มีอะไรก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ไม่เสียนะคะ อยู่ได้สองสามวันอะสบาย ต่อไปก็ใส่เต้าเจี้ยว ชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะ นี่ใส่หลายช้อนอยู่เหมือนกันนะคะ กะกะเอาโรยให้ทั่วๆ แล้วรูก็เล็กแล้วก็ออกยากนะ ประมาณนี้ แล้วก็คนให้เข้ากัน กลิ่นหอม หิวเลย คนให้เข้ากันรอแป๊บหนึ่งแล้วก็เติมน้ำ เติมเยอะๆเลยนะ นิดใส่แบบเกือบเต็มกระทะ ต้องรอให้เขาเดือดนะคะ แล้วก็ ใส่คะน้าลงไป แต่ว่าก่อนอื่นนะนี่จะต้องรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่ผงรสดี ใส่ประมาณสองช้อน เพราะน้ำซุปเยอะมาก ตัวนี้จะคล้ายๆกับช้อนชานะ เนี่ย เล็กๆ นี่ก็คนให้เข้ากัน ปิดฝา แล้วก็รอให้เดือด น้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวนี้จะคนแล้วก็ชิมรสก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายนี้ใส่ตอนหมักหมูแล้วนะคะ อาจจะไม่ต้องใส่นะ อร่อยแล้วนะคะ อร่อยน้ำซุปผงรสดี <laughs> ไม่ได้ต้มน้ำกระดูกเนาะ ใช้ผงสำเร็จรูปเอา นี่ก็เก็บไป ทีนี้นิดก็จะใส่คะน้าเลย นี่ก็ใส่ให้หมดเลยนะคะ ซื้อมาสองห่อก็ใส่สองห่อ เพราะเดี๋ยวเขาหดนะ ค่อยๆคน ใช้สองทัพพีคนดีกว่านะง่ายดี นี่นิดว่านิดใส่ซีอิ๊วดำไปเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวซอสเนี่ยไม่ค่อยดำเท่าไหร่ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ทีนี้ก็ใส่แป้งลงไปได้เลย ค่อยๆใส่นะ เพราะว่าถ้าเขายังไม่เดือดเนี่ยจะไม่รู้ว่าเหนียวขนาดไหน แล้วก็ค่อยๆคนเรื่อยๆ ทีนี้ก็ใส่ที่เหลือได้เลย คนไปสักพักตัวน้ำซอสเริ่มเหนียวแล้วนะคะ แต่ว่าเออนี้จะใส่แป้งอีกหนึ่งช้อน เพราะว่ายังเหนียวไม่พอนะ เนี่ยเขายังเป็นน้ำๆอยู่ ทีนี้ น่าจะ perfect ราดหน้าหมูหมักก็เสร็จเรียบร้อย ปรุงรสตามชอบใส่สิ่งที่เราต้องการนะคะ ไม่ว่าจะมีผักอะไรเราชอบอะไรก็ใส่อันนั้น อย่างที่บอกนี้ได้คะน้ามาก็จัดเลยราดหน้า นึกอยากกินผัดซีอิ๊วก็อร่อยเนาะราดหน้าบ้านเรานะคะ ไม่ได้กินนานแล้ว หมูสามชั้นกับคอหมู ทีนี้ก็ใครอยากกินก็บุฟเฟ่เลยนะ นี่เตรียมเอาไว้แล้วนะคะส่วนน้องซาร่าอย่างที่บอกว่าจะกินข้าว แล้วก็มีพริกไทยป่นด้วยนะ นิดเอาวางไว้นะคะ มื้อเย็นของเรา เส้นแป๊บเดียวก็เริ่มติดกันแล้ว แต่ว่ายังร้อนอยู่นะ ดูสิควันขึ้นอุ่ยๆ ตักประมาณนี้นะคะ มื้อหนึ่ง แล้วก็ใส่ตัว ราดหน้าลงไป ใส่ตามชอบนะ ชอบหมูเยอะก็ใส่เยอะ นี่จะเป็นถ้วยของนิดเองนะคะ ใส่หมูสามชั้นเยอะๆ แล้วก็พริกไทยขาวโรย ชอบเยอะๆก็โรยเยอะๆ เรียบร้อยแล้ว ราดหน้าหมูหมักพร้อมเสิร์ฟ จัดไปกะละมังใหญ่ๆ กินทีเดียวอิ่มทั้งวันนะ ถ้าชอบก็ฝากกำลังใจพวกเราด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ